เอาสูตรง่ายๆเลยนะ ผลลัพธ์เท่ากับความรู้คูณการ action ถ้าคุณผลลัพธ์ผลลัพธ์เท่ากับความรู้คูณการ action ถ้าการ action คุณเป็นศูนย์ผลลัพธ์คุณก็เป็นศูนย์อันนี้คือเรื่องจริง พัดเป็นคนหนึ่งที่เจอคนเยอะ เจอลูกศิษย์เยอะ เข้าสัมมนาก็เยอะ มีเพื่อนคนนั้นคนนู้นเยอะ พัดก็เห็นทุกคนว่าแบบทุกคนที่เขาเปลี่ยนชีวิตอะเกิดจากการที่แบบเขาเรียนแล้วเขาทำเลย ทุกคนเลย ดังนั้นวันนี้แม้กระทั่งความรู้ฟรีๆแบบเนี้ย พัดนะมี inbox หลังไมค์เยอะมากว่าแบบเนี่ยคุณภัทไม่ได้ลงคอร์สนะ ไม่เคยลงคอร์สคุณภัทเลย แต่ดูคลิปคุณภัททุกคลิปเลยเนี่ย จากเริ่มต้นขายใน ไอ จี แบบศูนย์เลยนะ ศูนย์แบบเริ่มจากศูนย์เลยอะดูตามคลิปคุณภัทอะทุกวันนี้ยอดขายได้แบบ สองแสนห้าหมื่น ต่อเดือน พัดก็แบบ เฮ้ย นี่ไงคือผลลัพธ์ของความแบบ ไม่ต้องจ่ายเงินเข้าคอร์ส แค่เรียนของฟรีแต่ทำได้ผลลัพธ์แบบนั้น ดังนั้นวันนี้การลงมือทำอ่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ สุดท้ายวันนี้ถ้าแบบ ถ้าเราเหมือนเราเรียนอ่ะ เราเป็นสายเรียนใช่ปะเราเรียนเรียนสัมมนานั้น take คอร์สนั้น take คอร์สนู้น take คอร์สนี้ take คอร์สเยอะมาก แต่ไม่เคยเอาความรู้ในคอร์สอ่ะมาลงมือทำจริงๆอ่ะ มันมันไม่มีทางจะเกิดผลลัพธ์นึกออกปะคือวันนี้ต่อให้เรารู้เยอะเท่าไหร่อ่ะ แต่การเรารู้เยอะมากเลยนะ เรารู้เยอะมาก แต่การ action เราเป็นศูนย์อ่ะ ผลลัพธ์คือศูนย์ อืม คุณเอาศูนย์ คุณเอาสูตรง่ายๆเลยนะ ผลลัพธ์เท่ากับความรู้คูณการ action ถ้าคุณผลลัพธ์ผลลัพธ์เท่ากับความรู้คูณการ action ถ้าการ action คุณเป็นศูนย์ผลลัพธ์คุณก็เป็นศูนย์อันนี้คือเรื่องจริง